เอาไปปื้มทำอะไรอ่ะ รีวิวรถโม่เหรอ
รีวิวรถโม
Yes.
รถ่โม่ TVI นี่เหรอ
ครับ
ไหนมีอะไรบ้างรถโม่ TVI เพื่อนหน่อย
มีที่ล้างโม
ที่ล้างโม่อยู่ตรงไหน
่ ตรงนี้
เดินเข้าไปชี้สิ
นี่
อ๋อ นี่คือสายล้างโม่ใช่ไหม
ครับ
แล้วอะไรอีก
แล้วก็อันนี้
อันนี้อะไรครับ นี่เหรอ
อันนี้ที่หมุน นี่ที่เทปูน
หมุนโม่เทปูน หมุนรางเทปูนเหรอ
ล้างเทปูนปูนได้ไหลลงมาเลย
ปูนก็ไหลลงมา นี่มาดูใกล้ๆฝั่งนี้ ที่ปูนไหลลงมาใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ที่ปูนไหลเทลงมาไง นี่
อ๋อมีล้อด้วยอ่ะ
อ๋อมีล้อด้วย รถโม่มีล้อด้วย
อันนี้คืออะไร
<laughs> ลานต่อ
อุ้ยมีป้ายด้วย
โอ้มีป้าย Star TPI ใช่ไหม
ครับ
Yes.
ป้ายจากเพชรอะไรอ่ะ
มาจากแผน น้ำแดง2
ร้านแรกไม่ใช่
ใช่ คันนี้มาจากแผนน้ำแดง2
ร้านแรกสอง
มีอะไรอีก
มีหัวด้วย
โอ้มีหัวด้วย หัว UD เหรอ
ไม่ใช่ดูดี
UD แล้วคันเนี้ย
ดูดีเหรอ
คันนี้มีหัวเป็นหัว UD ไหนมีอะไรอีกบอกเพื่อนสิ
มีไฟด้วย
มีไฟด้วย
Yes.
อันนี้ คือ
มีโม่ด้วยใช่ไหม
เบรกได้
ที่บีบแตร มีอะไรอีก มีถังน้ำมันด้วย เ
หาน้ำมันด้วย
อาข้างบนเขาเรียกว่าอะไรพี่ปื้ม
ว่าถังน้ำมัน
น้ำ
ถังน้ำ
อันนี้คืออะไร
อันนี้
เนี่ยคืออะไร
คืออะไรก็ไม่รู้
คือรางต่อเทปูน
คือลังถอดเทปูนอันไหนอ่ะ
อันยาวไง
อันยาว มีอะไรอีก
มีอะไรอีก พี่ปื้มรีวิวหมดยัง
มีที่ช่อง
อ๋อ มีไฟถอย
มีไฟฉอย
มีไฟถอยด้วย
Yes.
อันนี้อ่ะ
อันนี้ถังน้ำมัน
อันถังน้ำมัน
อันนี้ที่เติมน้ำ
อันนี้ที่เติมน้ำหม้อปูน
ถูกต้อง
มีอะไรอีก
มีอะไรให้รีวิวอีก เอ้า อันนี้อะไรพี่ปื้มบอกสิ อันนี้อะไร
นี่ที่หมุนหม้อ
ถังโม่เหรอ
ถังหม้อ
โอเค ถังโม่ อันนี้มีอะไรอีกตรงนี้อะไรเนี่ย
ฮะ
ตรงนี้อะไร
อันนี้ที่ขึ้น
ที่ขึ้นโม่
โม่
ที่ขึ้นโม่ข้างบน
มี
และอันนี้อะไรอันนี้เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ว่า
เนี่ยเขาเรียกว่าอะไร
เรียกว่าอะไรก็ไม่รู้
ที่ปรับโม่ที่ปรับหมุนโม่
ที่ปรับหมุนโม่
Yes.
หมุนโม่คลายโม่
โม่คลายโม่
อันนี้มีก๊อกน้ำด้วยนะ
ก๊อกน้ำด้วย
ก๊อกน้ำเติมน้ำรถโม่ใช่ไหม
ครับ
ครับโอเคครบแล้ว
ไป
อันนั้นป้ายทะเบียน
ทะเบียน
โอเครีวิวเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
รีวิวเสร็จแล้วแค่นี้บ๊ายบายเพื่อนๆกันแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ปลื้มรีวิวรถโม่ให้ดูแล้วนะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ